สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง BBkmm นะครับ วันนี้นะครับมีกล่องใหม่เข้ามาอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ เป็นเหมือนกล่องแบบอะไรเขาเรียก เอ็ม โฟร์ เสือขาวอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูของกันหน่อย นี่เป็นวิดีโอเปิดตัวนะครับ เปิดตัวชุดทุกคน พูดถึงชุดก็เท่อยู่นะทุกคนนะ นี่ครับ อันนี้คือ ชุดผู้หญิงทุกคน แล้วก็ อันนี้จะเป็นผู้ชายนะครับ ชุดเซียนพเนจรทุกคน ซึ่งใช้หก หกอัญมณีนะครับ แล้วก็มี เอ็ม โฟร์ ครับทุกคน เอ็ม โฟร์ มาแล้วนะ เป็นเหมือนคัมภีร์กับสิงห์ทุกคน อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้เครื่องร่อนครับทุกคน ใช้สามนะครับ ปืนก็สามทุกคน ก็สวยดี แล้วก็กระเป๋าทุกคน อันนี้เวลหนึ่งครับ กระเป๋าใช้สองอัญมณีนะครับ เวลสองครับ แล้วก็เวลสาม เหมือนสารจีนเลยสักอย่างทุกคน แล้วก็อันนี้ท่า อือหือ ท่าก็เท่อยู่นะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นแมททีเรียลนะครับ แล้วก็ค่านิยมนะครับ นี่ครับ ถ้าแบบมีทั้งปืนทั้งชุดถูกไหม อือหือ โคตรเท่เลยทุกคน ท่านั่งโคตรเท่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษนะครับ ระเบิดนะครับ แล้วก็ระเบิดไฟนะครับ โมโลตอฟนะครับ แล้วก็มีชุดเก่ามาด้วยทุกคน นี่ครับ เอ้ย ชุดเก่ามีท่าด้วยทุกคน ก่อนหน้านี้ไม่มั่นใจมีท่าไหมนะ เดี๋ยวเราไปดูปืนในห้องแลบกันหน่อยทุกคน นี่ครับ เอ็ม โฟร์ ครับทุกคน เป็นคัมภีร์นะ สวยเหมือนกันนะทุกคน มันให้สีเข้มดี อันนี้เอฟเฟกต์การกำจัดนะครับ รูปร่างขั้นสูงนะครับ ต่างกันยังไง ท้ายจะเป็นสีแดงครับ แล้วข้างในเหมือนเป็นแบบลำแสงทุกคน ก็สวยนะ งงๆตรงเสืออย่างเดียวทุกคน ประกาศการกำจัดครับ โอ้โห แสงโคตรชัด เอฟเฟกต์โจมตีครับ ก็จะเป็นแบบดำๆขาวๆ แล้วก็ ใส่เครื่องประดับปืนได้ด้วยนะครับ รูปลักษณ์สูงสุดครับทุกคน นี่ครับ มีแบบตรวจสอบ เป็นเหมือนวาดพู่กันนะครับทุกคน แอนิเมชันสลับปืนคือยังไงวะ นี่ครับเวลาดึงปืนขึ้นมานะครับก็ จะได้แสงด้วยทุกคน ผมขอดูของแต่งหน่อย นี่ครับของแต่งทุกคน สวยนะ คือพอมันแต่งแล้วดูข้างในครับมัน มันเป็นลำแสงเลยอ่ะทุกคน สวยสวยอยู่สวยอยู่ตอนแรกนึกว่าไม่ขนาดนี้ครับตอนดูใน spoil พอมาดูในนี้คือแบบโอ้โหสวยเลย loot box ครับ loot box ก็เบาไปหน่อยทุกคนนะครับ แล้วก็ตัวนับนะครับ โมเมนต์เกียรติยศครับ อลังการครับทุกคน เอ้ยผมยังไม่ได้ดูเอฟเฟกต์ระเบิดเนี่ย เนี่ยครับ เอฟเฟกต์ระเบิดครับก็เท่ดีทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ยมันมีศูนย์ ยู ซี ด้วยเหรอ สิบครั้งอ๋อผมซื้อบัตรไว้ทุกคน เอาลองดูแล้วกัน นี่ครับได้เป็นเศษนะครับผมว่าจะสุ่มสักห้าสิบครั้งทุกคน แล้วก็มีสิบ ยู ซี โอเคก็ได้เป็นเศษครับ แล้วก็ มีแบบฟรีด้วยทุกคน นี่ครับ <laughs> ก็ก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม อ่ะโอเค เราหมดไปสิบสองครั้งแล้วทุกคนก็ไม่ได้อะไรครับ ผมว่าจะสุ่มสักห้าสิบครั้งช่วงนี้ไม่มีงบเลยทุกคน นี่ครับ เราได้ของแต่งมาด้วยทุกคน รับก่อน อ่ะ สามสิบครับ มันมันน่าจะเป็นไปได้ยากนะที่แบบปืนจะออกมาเลยอะทุกคน สี่สิบ ก็ไม่มีครับ ได้ไปเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นที่ห้อยนะทุกคนนี่ครับพอครบเท่าไหร่อ่ะสี่สิบครั้งนะครับ แปดสิบจะได้กรอบทุกคนแล้วก็ร้อยห้าสิบเป็น material นะครับสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิมครับเป็นอัญมณีนะครับ เดี๋ยวขอมาสุ่มเกลือก่อนทุกคน สุ่มเกลือครับ โอเคครับ คือก่อนหน้านี้มันมีให้แลกเอ่ออัญมณีด้วยนะครับ ผมไม่ได้แลกไว้เลยทุกคน มา ต่ออีกสิบครั้งครับ กล่องที่ห้าสิบทุกคน อือหือ อ่ะหกสิบ ตอนนี้อัญมณีก็ไม่ได้นะ <laughs> เอ้ย ได้ท้ายมาว่ะทุกคน โอ้โห ยู ซี หมดทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ไปกด กล่อง ยู ซี หน่อย หวังว่าจะได้ หกพัน ได้มา สองพันสี่ร้อย นะครับ โอเค ผมขอสุ่มอีกรอบสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันน่าจะการันตีแล้วทุกคน การันตีอัญมณี นี่ครับ อันนี้คือการันตีนะ โคตรเกลือทุกคน อื้อหือ แล้วก็ไม่ได้อะไรเลย ผมขออีกรอบแล้วกัน ขอรอบสุดท้ายแล้วกัน สักแปดสิบกล่องนะทุกคน อื้อหือ อีกที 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 เอา เอาเก้าสิบกล่อง โอ้โห อ่ะ นี่ครับ ได้อันนี้มา โอเคครับ ก็ ไม่ได้อะไรเลยทุกคน <laughs> โคตรเกลือทุกคน ก็เก้าสิบกล่องครับทุกคน คือผมก็ไม่มีงบแล้วเหลือติดไว้สักพัน ยู ซี ครับ ไปกดครั้งละสิบ ยู ซี แล้วกันทุกวันนะครับ ก็ใครสุ่มกันแล้วบ้างนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ เกลือไม่เกลือก็คอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับผมก็เก้าสิบกล่องครับ ก็ไม่ได้อะไรเลย ได้การันตีครั้งเดียวครับ อัญมณีนะครับ นอกนั้นก็โคตรเกลือครับทุกคน ถ้าใครจะเติม ยู ซี ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้นะครับ BBkmm Shop นะครับ ราคา ยู ซี ถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม ยู ซี ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม ยู ซี by Admin Export นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม